ตัวนี้โครงเป็นรุ่น Special Special แตกต่างยังไงกับโครงธรรมดา สำหรับตัว Special นะคะะที่ติ๊กทราบข้อมูลนะก็คือตัว Special นะคะ ตัว ซองผ่านด้านหลัง ซองผ่านด้านหลังจะยาวกว่า และก็ ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์ด้านในนะ จะมี เดี๋ยวเรียกไม่ถูก
ระบบ safety
safety สำหรับป้องกันเกียร์เวลาเราเข้าเกียร์มีแรงกระแทกแรงกดดันนะคะ
เกียร์หลุด
หมายถึงว่าแรงกระแทกแรงหรือเราลากของที่หนักๆมากๆเกินกำลังของโครงและเครื่อง จะมีตัวที่คอยซับแรงกระแทกตัวนั้นทำให้เกียร์เราไม่พังง่ายอ่าอันนี้ติ๊กพูดภาษาชาวบ้านนะ แต่ถ้าเกิดต้องการรู้รายละเอียดมากกว่านี้พี่ search เลยค่ะ สยามคูโบต้า หรือคูโบต้าประเทศไทยมีนะคะ จะมีข้อมูลเกี่ยวกับพัด X ด้วย แต่ว่าตัวพัดบวกก็จะคล้ายคลึงกันนะคะอ่ะอันนี้คือส่วนหนึ่งของ Special นะคะที่ติ๊กทราบนะ จะแตกต่างจาก พัดบวกธรรมดานะคะ อันนี้สำหรับรุ่น Special อ่าต่อไปนะคะ โครงตัวนี้ เป็นโครงเดิม สีเดิมทุกอย่างเดิม ร้านไม่ได้ทำสีนะคะอ่าภายในเดิมหมด เปิดใช้ไม่ได้เปิดซ่อม ไม่ได้เปิดซ่อมนะคะ เป็นโครงเดิมนะ อกสีเดิมทุกอย่างเลย รายละเอียดทุกอย่างเดิมนะคะอ่าตัวซีล ตัวเกียร์ เบรกคลัตช์ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกตินะคะ ราคาตัวนี้ ปกติของบริษัทก็ราคาจะสูงกว่ารุ่นธรรมดาอยู่แล้วนะคะอ่าตัวนี้ สองหมื่นหกพันสามร้อย สำหรับโครงอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดว่ามีลูกค้าต้องการเฉพาะโครงนะ ไม่เกี่ยวกับล้อนะคะ เฉพาะโครงอย่างเดียว ตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อย นะคะ หรือถ้าลูกค้าต้องการวงล้อยี่สิบแปดไปด้วยใบสามครึ่ง ราคาจะขยับขึ้นมานะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะตัวนี้ ถ้าเกิดเอาวงล้อยี่สิบแปดใบสามครึ่งไปด้วยนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน หรือถ้าลูกค้าต้องการวงยี่สิบเก้าใบสี่ วงยี่สิบเก้าใบสี่แทนตัวนี้ขึ้นกับโครง อ่า Special ตัวนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน สามร้อย ราคาจะขยับขึ้นมานะคะ แต่ติ๊กไม่ขายล้อแยกนะ ลูกค้าสามารถเอา ล้อใส่กับโครงได้เลย เลือกเลือกล้อได้ค่ะว่าต้องการล้อขนาดเท่าไหร่ หรือถ้าต้องการเฉพาะโครงก็มีราคาแจ้งนะคะ ต่อไปอีกสองวงล้อก็จะเป็นวงล้อสามสิบใบห้า แล้วก็วงล้อสามสิบเอ็ด ใบห้านะคะ ราคาจะเท่ากันค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าต้องการโครงตัวนี้นะพร้อมวงล้อทั้งสองตัวนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงล้อไหนนะ ราคาจะอยู่ที่ สามหมื่นกับสามร้อยค่ะ ราคาจะขยับขึ้น